ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงหลังเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นเกมที่อาร์เซนอลบุกไปเอาชนะลีดยูไนเต็ดได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าเป็นเกมที่อาร์เซนอลกลับมาเอาชนะ แล้วก็เก็บ สาม แต้มเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ เกมนะครับ หลังจากที่เพิ่งจะพลาดท่าแพ้ให้กับแมนยูไนเต็ดคาบ้าน แล้วก็ย้อนกลับไปเนี่ยก็ไปเสมอฟอเรสต์รวมถึงลิเวอร์พูลด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือเกมที่สำคัญมากๆที่อาร์เซนอลสามารถกลับมาเอาชนะได้นะครับ มันก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลนำไปจ่าฝูงนะครับด้วยคะแนน ห้าสิบสาม คะแนนนำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็น เจ็ด คะแนนอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าซิตี้เนี่ยเขาจะมีโปรแกรมลงเตะในคืนนี้นะครับ เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ก็หวังแล้วกันว่าเพื่อนบ้านที่น่ารักของเราเนี่ยจะช่วยหยุดแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาไว้นะครับ แล้วก็รวมถึงแอสตันวิลล่าด้วยนะ ตอนนี้เขาขึ้นมาเป็นเต็งสองแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ประมาทวิลล่าไม่ได้ด้วยเช่นกันนะ แต่ว่าระยะยาวก็ต้องยอมรับว่ายังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ ก็รอดูคืนนี้ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนคู่อื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็มีเชลซีเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไป สาม ประตูต่อ สอง เกมนี้เวสต์แฮมนำก่อน สอง ประตูต่อ ศูนย์ ด้วย แต่ว่าเชลซีเขาก็กลับมาเอาชนะได้นะครับ เรียกว่าตอนนี้เริ่มจะอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่มีการเปลี่ยนโค้ชไปนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง โอ้โห เรียกว่าช่วงหลังเนี่ยลิเวอร์พูลกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะ มีการยิงของทั้งเอกิติเก้ ฟลอเรียนเวียตนะครับ เริ่มที่จะลงตัวมากขึ้น ผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลในตอนนี้ ส่วนคู่ของอาร์เซนอลนะครับ ก็น่าจะเป็นเกมที่แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยมีความสุขนะ เพราะว่ากองหน้าอาร์เซนอลเนี่ยยิงประตูได้ทั้งคู่นะครับ ทั้งวิกตอร์โยเกเลส แล้วก็กาเบรียลเจซุสที่ลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ หวังแล้วกันว่ากองหน้าอาร์เซนอลเนี่ยจะเรียกความมั่นใจเนี่ยกลับมาได้นะครับ นี่คือจุดอ่อนของอาร์เซนอลมากๆเลยนะ การที่อ๋อดาวซันโวเนี่ยอย่าง วิกตอร์โยเกเลสหรือว่าทอสซาเนี่ยยิงไม่ถึง สิบ ประตูเนี่ยผมมองว่ามันน้อยเกินไปนะกับทีมที่จะเป็นแชมป์เราก็ได้แต่หวังนะว่าทั้งวิกตอร์โยเกเลสแล้วก็กาเบรียลเจซุสเนี่ยจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ผลิตสกอร์ได้ต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดว่ายิงเกินสัก สิบ ประตูหรือว่า สิบห้า ประตูเนี่ยโอ้โหผมมองว่ามันมีโอกาสสูงนะที่อาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ได้นะครับในซีซั่นนี้ก็รอดูแล้วกันว่าในอนาคตพวกเขาจะทำได้ไหมนะครับส่วนคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะไปพูดถึงหลังเกมคู่อาร์เซนอลกันแต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาคลิปฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนกันเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กันหน่อยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าการไลค์มันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิปแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วละครับ ขอเริ่มที่ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงนะครับ โอ้โห ก่อนเกมเนี่ยผมก็ติดตามข่าวอยู่นะ แล้วก็เห็นรายชื่อนะครับ เป็น ผู้เล่นที่ลงไปแล้วมันเต็มสูบมากๆนะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยในตำแหน่งของคายาแวตที่กลับมาลงเป็นตัวจริง แล้วก็ drop มาตินโอเดการ์ดในเกมนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ยังมีชื่อบุกโยซาก้าอยู่นะ แต่ว่าก่อนจะลงสนามสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เพจของอาร์เซนอลที่เป็น Official เนี่ยมีการรายงานเองเลยนะว่า บุกโยซาก้ามีอาการบาดเจ็บในช่วงวอร์มนะครับ โอ้โห ผมก็คือถึงตอนนั้นผมงงมากเลยนะว่ามึงวอร์มกันยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีคาราฟิโอลี่ที่วอร์มแล้วก็เจ็บไปครั้งหนึ่งพักไปประมาณเดือนกว่านะครับ นี่มาเป็นบุกโยซาก้าอีกแล้ว และเป็นตัวสำคัญของอาร์เซนอลด้วย ซึ่งหลังเกมมิเกลเตต้าก็ตอบคำถามนะเขาก็อาจจะต้องรอการประเมินอีกทีนึงนะครับว่าซาก้าเนี่ยต้องพักเท่าไหร่ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าพวกมึงวอร์มกันยังไงนะครับ มันถึงทำให้นักเตะเนี่ยบาดเจ็บได้เนี่ย ตอนนี้มันสองคนเนี่ยผมคิดว่ามันก็แปลกๆแล้วเหมือนกันนะ ก็หวังแล้วกันว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ ไอการเจ็บที่แบบไม่มีเหตุผลแบบเนี้ยมันควรจะหมดไปได้แล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอล ส่วนคนที่ลงมาแทนก็เป็นมาดูเอเก้นะครับ ก็แน่นอนนะตามตำแหน่งนะครับ แล้วก็เกมนี้มาดูเอเก้ก็ทำได้ดีมากๆด้วย แล้วก็อีกหนึ่งคนที่เซอร์ไพรส์นั่นคือคายาแวตได้ลงเป็นอ่าได้ลงเป็นตัวจริง ซึ่งก่อนเกมผมก็คิดว่าอาแวตมีโอกาสสูงจะลงเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่คิดนะว่าถึงกับ drop มาตินโอเดการ์ดเลยนะ เพราะว่าในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยฮาแวตก็ลงเป็นตัวจริง แล้วก็เล่นไปครึ่งเดียวนะครับ แล้วก็ส่งมาตินโอเดการ์ดเนี่ยลงมา แต่ว่าเกมนี้ก็ แสดงความขอบคุณฮาแวตแล้วกันนะครับ ในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยเขาลงมาแล้วทำผลงานได้ดีมากๆ เล่นร่วมกับวิกตอร์วิกตอร์โยเกเลสเนี่ยได้ดี เกมนี้มิเกลเตต้าก็ให้ของขวัญนะ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับ ซึ่งรูปแบบเกมในครึ่งแรกเนี่ยโอ้โห มันต่างจากที่เราเนี่ยเคยเห็นมากๆเลยนะ เมื่อมีคายฮาแวตเนี่ย เป็นบอล direct ซะส่วนใหญ่นะครับ แทบจะไม่มีการครองบอลตรงกลางเลยนะครับ แทบจะไม่มีการ control เลยด้วยซ้ำก็ต้องบอกว่าเป็นรูปแบบหนึ่งที่เราได้เห็นอาร์เซนอลเปลี่ยนไปแล้วกันนะครับ เมื่อมีนักเตะอย่างคายฮาแวตลงมา สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นเนี่ยก็มีดาวิดรายาเป็นผู้รักษาประตูนะครับ วิลเลียมซาลิบากับกราเบียมากาเยสเนี่ยเป็นคู่เซนเตอร์ แบ็คขวาก็โยเลียนทิมเบอร์ แบ็คซ้ายเป็นอินคาปิเย่นะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นคาราฟิโอลี่นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอินคาปิเย่ก็น่าจะฟิตกว่านะ แล้วก็ลงสนามไป ตรงกลางสองคนก็ซูบิเมนดี้กับเดแคนไลนะครับ กลับมาเล่นเป็นตัวจริง ด้านขวาก็มาดูเอเก้ ด้านซ้ายก็ทอสซา ตรงกลางเบอร์สิบเนี่ยเป็นไคอาแวตนะครับ หน้าเป้าเป็นวิกตอร์ยอเกเลส ถือว่าเป็นชุดที่โอเคเลยนะ แต่ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ ตรงที่ฮาแวตกับมาดูเอเก้แค่นั้นเอง เริ่มเกมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยมาเล่น direct ค่อนข้างเยอะ ไม่ค่อยมีการครองบอลเท่าไหร่ ซึ่งจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเลยนะในแผงแดนกลางนั่นคือ การที่ไม่กล้าที่จะเก็บบอลนะครับเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าถ้าบอลโด่งเมื่อไหร่เนี่ยมีการหม่งแย่งกันนะครับแล้วก็บอลลอยมาที่กลางสนามเนี่ยนักเตะอาร์เซนอลจะไม่จับบอลเลยจะเล่นบอลจังหวะเดียวนะครับด้วยการเตะจุดพลุขึ้นไปหรือว่าเตะไปข้างหน้าไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปวัดกันอีกทีนึงซึ่งผมรู้สึกว่าบางจังหวะเนี่ยมันควรที่จะกล้าเล่นกว่านี้แล้วก็พยายามจะเอาบอลลงแล้วก็เล่นให้ได้ง่ายกว่านี้นะครับแต่ว่าตลอดทั้งเกมเราไม่เห็นนักเตะอาร์เซนอลคนไหนที่กล้าจะจับบอลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซูบิเมนดี้เดแคลไลท์ทอสซาเนี่ยคือเล่นบอลจังหวะเดียวทั้งหมดเลยทั้งที่จริงๆแล้ว บางจังหวะเนี่ยมันควรที่จะเอาบอลลงแล้วก็ครองบอลได้นะครับนักเตะของลีดเนี่ยเขากล้าที่จะเอาบอลลงนะในจังหวะที่เขาเนี่ยคิดว่าทำได้แต่อาร์เซนอลเนี่ยแทบจะไม่มีซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะมิเกลเตต้าเนี่ยสั่งการมาให้เล่นแบบนี้หรือเปล่านะครับไม่จำเป็นต้องเอาบอลลงเลยคือเล่น direct อย่างเดียวเตะไปข้างหน้าใช้ไคอาแวตใช้วิกตอร์โยเกเลสเนี่ยวิ่งเข้าไปเพื่อที่จะชนเก็บบอลนะครับแล้วก็รูปแบบเกมอาร์เซนอลก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะบอลส่วนใหญ่เนี่ยออกมาค่อนข้างสูสีนะครับการครองบอลเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลอาจจะครองบอลกว่าเยอะก็จริงนะแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้ดูเหนือกว่าขนาดนั้นนะครับมีบางช่วงที่ลีดเขาครองบอลแล้วก็ดันขึ้นมาตรงกลางสนามถอยปล่อยให้อาร์เซนอลเนี่ยถอยลงมาตั้งรับแต่พออาร์เซนอลตัดได้ก็จะเล่น direct ค่อนข้างเร็วแล้วก็ฝั่งที่อันตรายนั่นคือฝั่งของมาดูเอเก้นะครับที่พยายามจะทำเกมรุกแต่ก็ส่วนใหญ่ที่เปิดเข้ามาเนี่ยมันก็จะออกหลังแล้วก็เป็นลูกเตะมุมซะมากกว่านะครับอาร์เซนอลก็จะได้ลุ้นในส่วนนี้เกมนี้อาร์เซนอลได้เตะมุมเยอะมากๆนะครับแล้วก็สุดท้ายมันก็เกิดจากการที่อาร์เซนอลเตะมุมนั่นแหละเปิดเข้ามาแล้วก็ไม่สามารถจะยิงได้แต่ก็โดนสกัดออกไปนะครับในลูกแรกเนี่ย บอลเนี่ยมันทะลักมาถึงมาดูเอเก้อีกครั้งหนึ่งและเขาเนี่ยเป็นคนที่ได้บอลและ cross กลับเข้ามานะครับเป็นมาตินซูบิเมนดี้เนี่ยหม่งเข้าไปลูกนี้น่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับซูบิเมนดี้มากๆเลยนะนับตั้งแต่ที่เขาเนี่ยพลาดในเกมที่เจอกับแมนยูเนี่ยผมรู้สึกว่าฟอร์มแม่ง drop ลงชัดเจนเลยนะครับตั้งแต่หลังจากที่เขาพลาดปุ๊บเนี่ยในเกมแมนยูก็เล่นได้ไม่ค่อยดีสุดท้ายก็โดนเปลี่ยนตัวออกนะครับเกมนี้ในช่วงก่อนที่เขาจะยิงได้เนี่ยผมรู้สึกว่าก็ยังเล่นไม่ดีเลยนะคือแอบมีบางครั้งที่นึกถึงนอกาดนะครับอยากจะให้ลองเปลี่ยนตัวแต่ว่าพอเขายิงได้เนี่ยความมั่นใจมันกลับมาเราก็จะได้เห็นซูบิเมนดี้คนเดิมในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยกลับมาด้วยนะครับนี่คือจุดดีมากๆเลยที่ซูบิเมนดี้เนี่ยสามารถมงลูกนี้เข้าไปจากนั้นก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยผลัดกันครองบอลนะครับแต่ว่าเวลาที่อาร์เซนอลได้บอลแล้วก็ ครองบอลบุกเข้าใส่เนี่ยผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลจะอันตรายกว่าลีดนะลีดเขาครองบอลได้ก็จริงแต่ว่าหาโอกาสยิงเหน่งๆไม่ได้เลยนะครับมีโอกาสยิงใครมีโอกาสยิงไกลที่อันตรายเนี่ยแค่ครั้งเดียวภาพรวมก็เป็นอาร์เซนอลที่ครองบอลแล้วก็สุดท้ายก็เป็น pattern เดิมนะครับมาดูเอเก้เนี่ยเลี้ยงเข้าไปเปิดออกหลังแล้วก็ได้ลูกเตะมุมสุดท้ายก็มาได้ประตูจากลูกเตะมุมจริงๆนะครับลูกนี้ก็เป็นการพลาดเองของผู้รักษาประตูนะซึ่งดาโลเนี่ยเขาพยายามจะชกบอลนะครับแต่ก็มี เอ่อ คาร์เวิร์ดเลวินเนี่ยอยู่ด้านหน้ามันก็เลยทำให้ชกยากนะครับพลาดอาจจะไปโดนหัวของคาร์เวิร์ดเลวินด้วยนิดนึงมันก็เปลี่ยน ทิศทางมันก็เปลี่ยนนะครับบอลก็เข้าประตูไปอาร์เซนอลก็ได้ประตูจากการทำ own goal อีกแล้วนี่คือลูกที่ห้าแล้วนะที่อาร์เซนอลได้เนี่ยเยอะที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็รอดูแล้วกันว่าไอ้วิธีการเล่นแบบนี้เนี่ยอาร์เซนอลเขาตั้งใจหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะการเปิดบอลเข้ามาแบบเนี้ยเราเคยเห็นซาก้าเนี่ยเปิดลักษณะอย่างนี้แล้วก็ได้ประตูมาแล้วด้วยครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไงก็ถือว่าเป็นประตูนะก็อาร์เซนอลนำ สองศูนย์ ก็เริ่มที่จะสบายนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังก็เปิดเกมมาอาร์เซนอลตั้งรับอีกแล้วนะครับคล้ายๆกับเกมที่เจอกับแมนยูเลยนะช่วงห้านาทีแรกเนี่ยเป็นลีดที่สามารถครองบอลแล้วก็บุกเข้าใส่อาร์เซนอลนะครับแต่ก็ด้วยประสิทธิภาพเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างความอันตรายในการทำประตูได้นะครับครองบอลได้ก็จริงแต่หาโอกาสยิงไม่ได้เนี่ยพออาร์เซนอลเริ่มที่จะจับจังหวะได้ก็เริ่มที่จะเป็นฝ่ายครองบอลแล้วก็เปิดเอ่อ มีโอกาสในการสวนกลับมากขึ้นนะครับอย่างที่บอกว่าเปิดเกมมาเนี่ยลีดเขาครองบอลแล้วก็เปิดหน้าเข้าใส่นะครับมีการเปลี่ยนตัวด้วยเปลี่ยนวิธีการเล่นด้วยเพราะฉะนั้นรูปแบบเกมมันก็จะกลายเป็นลีดเนี่ยดันสูงขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้อาร์เซนอลเนี่ยมีพื้นที่ในนาทีที่ห้าสิบเนี่ยคือลูกนี้ผมรู้สึกเสียดายมากๆเลยนะเป็นลูกที่ ทอสซาเนี่ยตวัดบอลเร็วนะครับไปให้กับวิกตอร์โยเกเลสเนี่ยหลุดเดียวแต่ว่าโยเกเลสมันชัดเลยว่าเขาช้ามากๆจริงๆเขาควรจะยิงอย่างน้อยต้องได้ยิงนะครับลูกนี้เนี่ยยิงแต่ไปโดนบล็อกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรเลยนะเหลี่ยมบอลเขาก็ดีกว่านะครับตำแหน่งก็ดีกว่ายังไงลูกนี้มันควรที่จะได้ยิงแบบเต็มๆอ่ะจะติดเซฟจะออกนอกกรอบก็ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าไอการที่โดนกองหลังมาบล็อกได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างออกมาไม่ดีเลยนะก็หวังแล้วกันว่าโยเกเลสจะปรับปรุงลักษณะอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าถือเป็นโอกาสทองของเขาเลยนะโยเกเลสเนี่ยเป็นนักเตะที่หาโอกาสยากนะครับคือโอกาสเนี่ยน้อยมากๆเลยจะมาถึงเขาแต่พอมาถึงลักษณะเป็นโอกาสทองอย่างเงี้ยมันควรที่จะทำได้นะครับสำหรับวิกตอร์โยเกเลสแต่จากนั้นเนี่ยเขาก็มาแก้ตัวได้นะครับเมื่ออาร์เซนอลเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวนะถอดมาดูเอเก้ออกแล้วก็ส่ง มาร์ติเนลลี่เนี่ยลงมาเล่นเป็นปีกขวานะครับแล้วก็ลูกนี้ก็เป็นมาร์ตินโอเดกาที่เป็นตัวสำรองลงมาด้วยแทงบอลต่อให้กับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับแล้วก็มาร์ติเนลลี่ก็เปิดกลับเข้ามาให้กับวิกตอร์โยเกเลสลูกนี้ต้องชมว่าโยเกเลสทำได้ดีมากๆนะครับตอนแรกเนี่ยเขาอยู่ด้านหลังกองหลังนะแต่ว่าพอมาร์ติเนลลี่เปิดบอลแล้วเนี่ย เขาก็พยายามจะเบียดเข้ามาอยู่ในตำแหน่งด้านหน้านะครับแล้วก็บังได้ดีมากแล้วก็ล้มตัวยิงเข้าไป ถือว่าเป็นลูกที่เขาแก้ตัวได้นะครับจากลูกก่อนหน้านี้ที่เขาพลาดแล้วก็เราได้เห็นปฏิกิริยาของเขาเนี่ยชัดเจนมากเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะกดดันนะครับแล้วก็พอยิงประตูได้เนี่ยก็หวังแล้วกันว่าจะเพิ่มความมั่นใจให้เขาจริงๆแล้วเนี่ยภาพรวมของโยเกเลสในเกมนี้เนี่ยผมค่อนข้างโอเคเลยนะการเก็บบอลพักบอลนะครับให้กับเพื่อนเนี่ยผมว่าเขาเริ่มที่จะทำได้ดีมากขึ้นและยิ่งเล่นร่วมกับคายาแวตที่ออกเป็นแนว direct เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างชอบมากกว่าเล่นเล่นกับโอเดการ์ดนะเออก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอาร์เซนอลก็นำห่าง สามศูนย์ หลังจากที่ สามศูนย์ เนี่ยโอ้โหเกมแทบจะจบเลยนะครับก่อนที่อาร์เซนอลจะยิงได้เนี่ยลีดเขาค่อนข้างจะพับสนามใส่อาร์เซนอลเลยนะบุกขึ้นมานะครับแล้วก็พยายามจะทวงประตูให้ได้แต่พอทำไม่ได้แล้วมาโดนลูกที่สามเนี่ยก็แทบจะถอดออกไปเลยนะครับถอดใจออกไปเลยก็เป็นอาร์เซนอลที่ครองบอลได้ทั้งหมด control เกมได้ทั้งหมดนะครับเป็นอาร์เซนอลที่เราเนี่ยคุ้นเคยเป็นอาร์เซนอลที่มั่นใจวิธีการเล่นอาร์เซนอลก็จะเป็นแบบที่เห็นนะครับแทบจะไม่ต้องกังวลเลยเพราะบอลเนี่ยอยู่ที่อาร์เซนอลทั้งหมดจ่ายบอลกันทำชิ่งกันนี่คือแบบเนียนตามากๆนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องนำห่างขนาดนี้แล้วก็กล้าเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยควรที่จะเล่นแบบนี้ตั้งแต่ต้นเกมด้วยซ้ำนะก็รอดูว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้ไหมนะครับและสุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลก็มาได้อีกหนึ่งประตูนะจากลูกของ กาเบรียลเจซุสนะครับลูกนี้ก็ต้องชมว่าเจซุสทำได้ดีนะครับแล้วก็คนที่แอสซิสต์ก็เป็นมาร์ตินโอเดการ์ดด้วยเขาเนี่ยหันหลังให้บอลแล้วก็ใช้ความสามารถส่วนตัวนะครับเรียกว่าบังบอลดึงบอลและสุดท้ายก็ปั่นเข้าไปเป็นรูปแบบที่เชซุสเนี่ยมักจะทำได้แล้วก็เป็นรูปแบบที่เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นทักษะที่เชซุสเนี่ยค่อนข้างจะถนัดละกันนะครับไอ้ลูกยิงลักษณะอย่างนี้มันก็จะมันจะแตกต่างกันกับวิกตอร์โยเกเลสนะก็หวังว่า กองหน้าอาร์เซนอลสองคนนี้จะเพิ่มความมั่นใจได้นะครับก็จบเกมไปอาร์เซนอลก็ชนะไปสบายนะครับสี่ประตูต่อศูนย์เกมแรกเนี่ยอาร์เซนอลถล่มไป ห้าศูนย์ นะครับเป็นทีมที่อาร์เซนอลยิงประตูได้เยอะที่สุดเกมที่สองอาร์เซนอลก็ซัดไปอีก สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็การที่ลีดเขาเสียสี่ประตูเนี่ยเป็นเกมแรกเลยนะในบ้านที่เสียเยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากเกมนี้ก็หวังว่าความมั่นใจอาร์เซนอลจะกลับมาเต็มที่แล้วกันนะครับในการลุ้นแชมป์เราไปดูสถิติหลังเกมกันหน่อยนะครับจบเกมเนี่ยอาร์เซนอลก็ชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยลีดอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอาร์เซนอลเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่ามีบางช่วงเลยนะที่สิบนาทีเนี่ยลีดเขาครองบอล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาร์เซนอลเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาที่สิบนาทีเนี่ยมันนานมากๆเลยก็หวังแล้วกันว่ามันจะปรับปรุงได้นะครับสำหรับอาร์เซนอลเนี่ยไม่ควรจะมีช่วงเวลาที่ต้องตั้งรับเนี่ยเยอะขนาดนี้นะครับโอกาสยิงทั้งหมดเนี่ยอาร์เซนอลสิบสี่ครั้งนะครับลีดเนี่ยแค่สามครั้งเท่านั้นอาร์เซนอลเนี่ยเข้ากรอบแปดครั้งลีดเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยลีดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เท่านั้นเองนะครับถือว่าน้อยมากๆเลยนะส่วนอาร์เซนอลเนี่ย สองจุดสามเก้า นะครับได้มาสี่ประตู การส่งบอลก็ใกล้เคียงกันนะครับ เปอร์เซ็นต์การส่งบอลก็เท่ากันเลย แล้วก็การสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษเนี่ยอาร์เซนอล ยี่สิบแปด ครั้งลีดเนี่ย สิบแปด ครั้ง การวิ่งอาร์เซนอลก็เยอะกว่าเล็กน้อยนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่อาร์เซนอลทำได้ดีนะ แล้วก็มาขาดในช่วงครึ่งหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลังเกมเกมนี้แล้วก็ stat ต่างๆ เกมต่อไปของอาร์เซนอลเนี่ยก็จะกลับมาเล่นในคาราบาวคัพนะครับ รอบรองชนะเลิศเกมที่สองนะ กลับมาเล่นในบ้านเจอกับเชลซี โอ้โห ถือว่าเป็นเกมใหญ่สำหรับอาร์เซนอลนะ แล้วผมก็คิดไว้เลยว่ามิเกล อาร์เตต้าจัดเต็มแน่นอนนะครับ เกมแรกเนี่ยบุกไปเอาชนะเชลซีมาได้ก่อน สามสอง เกมนี้ถ้าอาร์เซนอลไม่แพ้ก็เข้ารอบไปรอชิงชนะเลิศนะครับ ที่จะเจอคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับนิวคาสเซิล คู่นั้นก็โอกาสจะเป็นซิตี้เนี่ยค่อนข้างสูงเลย ก็รอลุ้นแล้วกันว่าอาร์เซนอลจะเข้ารอบชิงได้ไหมนะครับสำหรับกลางสัปดาห์ ส่วนสุดสัปดาห์หน้าก็จะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เดี๋ยวผมก็จะมา preview ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ